ก็ไม่มาไม่กินเลยอ่ะ
บอกว่าเขา เจ
แม่ขา แม่หนูทุกขึ้น
เสียงเป็นไร
เอาไป พัทยาเขาอยากกินขนมอร่อยอร่อยอ่ะ
มึงเป็นไรนี่มึงเป็นไรนี่เสียงมึงเป็นไร
ขนมอร่อยอร่อยอ่ะ
เฮ็ดเสียงดีๆก่อนดู
อะไรกินขนมอร่อยอร่อยแล้วก็ลงไปที่เซ็นทรัลด้วย ไม่ไหมเขาอยากกินขนมแล้วก็มีน้ำยาข้าวปุ้นด้วยอ่ะ
พอ บอกเถอะ บอกดีๆฟังไม่รู้เรื่อง อยากไปกับเขา
อยากอ้อน
อยากอ้อน พูดดีๆก่อน
อยากอ้อนก่อนแล้วผมก็จะไปกินตัวเป็นเส้นนะอร่อยอร่อยอ่ะแล้วไปกิน
เอาเลยกูกู ฟังไม่รู้เรื่องเห็นได้ TikTok ได้ดิพูดบ้ากูซะเหลือเกิน บอกแล้วบอกแล้วจะไปเบื้องไหลท่านเบื้องไหลมันบอกคือเขา
ขอโทษจะไปโรงเรียนนะ
หมับแม่ง
อยากไปโรงเรียน
ไม่อยากไป
เศร้าเศร้า เศร้าเศร้า เบื้องไหลนั่นแหละใน TikTok
เก็บคอเก็บคอ
นรกกินกับบาล
ไหนอ่ะเขาถามไม่ถึงพัทยาไอ้งูด้วย ไอ้งู
ได้แล้วพี่พาไปกินปูแล้วพาไปกินไก่พาไปกินไก่
ด้วย ด้วยแล้วกูขับรถกลับดึกหนู
เสา
อ้าวจริงๆหน่อยหน่อยอ่ะเขาต้องไปโรงเรียนเนาะเขาเลยไม่ได้เที่ยว
พอกูให้พอ
ตบปากฉีก
เขาไปโรงเรียนอ่ะเขาก็อยากไปหาเที่ยวหากินเยอะแยะแต่ก็ไม่มาเขาไม่กินเลยอ่ะเขาจะอยากกินไหนอ่ะ
บอกว่าเศร้า บอกว่าเศร้าว่าเศร้า เศร้าวะ
มันน่ารักอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย สัตว์สัตว์ สัตว์
โอ้โห เศร้าวะ
กูเก็บกดมานานแล้ว
มันอยู่ในกล่องไหมคะอะไรนะ อะไรนะ
เซ็กคุยได้ TikTok
เจ็บคอเลยกูเจ็บคอเลยกูเออจะหาเลยกู
ไปยัง
เขาบอกได้จังไหนวะเนี่ยบอกว่าได้เลยอ่ะ
บอกว่าไอ้เจ้า ไปบอกให้มึงบอก ไปบอกให้มึงบอก